ไปค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาเก็บมะอึกนะคะ ที่ปลูกไว้ในบ้านเนาะ มะอึกใช้แทนมะเขือเทศได้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ค่ะ เหลืองเต็มต้นแล้ว เก็บได้แล้วค่ะ เก็บใส่แทนมะเขือเทศได้นะคะ เวลาเรานั่นเราก็เอาขนมันออก รสชาติออกเปรี้ยวๆค่ะ คล้ายๆมะเขือเทศเนาะ เขาจะขนเยอะนิดนึง เหนียวจัง นี่ เดี๋ยวจะตัดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียวเนาะ มองไม่ค่อยเห็น อันนี้ลูกใหญ่ ต้องมีอุปกรณ์ค่ะ ต้นนี้มันขนมันเยอะ นี่ร่วงเต็มแล้ว ดูมันร่วงตามพื้นเต็มเลย มันแก่จัดมันก็จะร่วงเอง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย น้ำ น้ำ ไหนอีกเนาะ หางามๆ ที่จริงมันก็งามหมดแล้วค่ะ หาสวยๆกันหน่อยนะ นี่สวยจัง นี่ ตัดก่อน ปึ๊บ ไล่เก็บอ่ะ เพราะว่ามี ใช้มือหนึ่งเนาะ มือหนึ่งเก็บ จับโทรศัพท์ โอ้ย นี่ค่ะ ไหนลูกนะ ลูกตรงไหนลูกนั้นอะ ใบมันก็มีหนามนะคะ ระวังด้วย นี่ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องแม่อี๊ด Channel ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ